สวัสดีค่ะ พ้อกับป้าบนคนอีสานอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝัน ว่าได้ไปขับเกวียนแต่โบราณโบราณเนาะค่ะ คุณพ่อสิให้โตเด็ดๆดีๆ กับท่านผู้ชมแนวใด ก็ไปติดตามความฝันของคุณพ่อกับป้าบนคนอีสานเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกัน ว่าสิได้โตใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อนี่ฝันดีเนาะค่ะ ฝันต่องวดว่าซั้น ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อ ว่าคุณพ่อนี่สิฝันจั่งใด สิได้โตเด็ดโตดีโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ก็ให้คุณพ่อเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมมาฟังแหน่ค่ะ
ฝันว่าได้เข้าไปไร่ ไปฮอดก็ไปเห็นเขาเจ้า เอาเกวียนแก่ส้มแก่ของ จักเพิ่นแก่ไปไสก็เลยถามเพิ่นว่าพากันแก่อิหยังล่ะเพิ่นว่า ฮ้วยแก่ของสิเอาไปทางใดอีกน้อบาดว่าซั้น สิเอาไปทางลุ่มพู้นล่ะเพิ่นว่าสิเอาไปไว้หม้องเรือนอยู่ลุ่มเพิ่นว่าซั้น เกวียนก็สมัยโบราณเนาะเพิ่นก็พากันแก่แต่ไปทางออดอดพู้นใด
แก่หยังคุณพ่อ เห็นบ่ว่าเพิ่นแก่หยัง
บ่ได้เห็น เพราะว่ามันอยู่ในกระเซอเนาะเกวียนสมัยแต่กี้
ค่ะ
คนคู่มื้อสิบ่จักเนาะ
บ่รู้
ว่าเกวียนเป็นแนวใด
ผู้คุณพ่อเอิ้นถามนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้ชาย
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ผู้เฒ่า
เพิ่นมานำกันจักคนคะ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
มานั่นมาหลายอยู่แต่หั้นได้คุยกันกับเพิ่นผู้เดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
ของอยู่หั้นมันก็อยู่ไร่มันก็อยากแข็งแหน่นะแต่ก่อนนี่
ค่ะ
อืม
แต่เก่านี่เพิ่นก็เขาเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่ามีของอยู่หั้น
ค่ะ คนส่ำหนึ่งสิอยู่บ่ได้เนาะ
คนส่ำหนึ่งนี่บ่กล้าลงไปนะ
บ่กล้า
ค่ะ
กลางค่ำกลางคืน
ไป
เพิ่นว่ามัน
จั่งใดต่อคะคุณพ่อ
ก็บอกให้หม้องสิเอาไปไว้ ตื่นขึ้นว่าสิไปนำหามันก็ลืมหมดนะ มาเพิ่นก็มาเที่ยวสองก็มาถามกันอีก แก่อิหยังแหน่ล่ะว่าซั้นหลายอย่างอยู่เพิ่นว่าห้าหกอย่างพู้นล่ะเพิ่นว่าซั้น
ค่ะ
ก็ได้ถามของเพิ่นก็ว่าจักเป็นหยังแหน่เพิ่นว่า ของแต่เก่าพุ่นละเพิ่นว่าซั่น
ของเก่าของแก่จั่งซี้บ่
ของเก่าของแก่ของตั้งแต่
โบร่ำโบราณเนาะค่ะ
โบราณโบราณ
ค่ะ
เกียนกับโบราณเนาะ
เกียนก็โบราณ แต่มาอยู่ใหม่ๆก็ได้ไล่กระต่ายกลางเว้นได้ไล่อยู่
อ๋อ ไล่กระต่ายกลางวัน
แล่นเกี่ยวโพนน้อยเดียวเสียกระต่ายน่ะ
ค่ะ ค่ะ แปลว่าคักเลยเติบเนาะ
คักหลายเติบเขาเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นมาอยู่ก่อนก็ว่าคักหลายเติบ
ค่ะ
วันพระวันเจ้านี่มันสิเป็นแสงขึ้นนำกงไม้ใหญ่อยู่
อืม
สิเป็นแสงเป็นเล่าขึ้นเขาเจ้าเห็น ยามวันพระวันศีลก็เสียงฆ้องเสียงกลอง แซวๆอยู่เขาเจ้าว่า
แสงนี่คือแสงหยังน้อค่ะ
แสงเป็นแสงไฟนะคล้ายๆกับแสงไฟฉายเรา
เป็นแสงไฟ อ๋อ
แยงขึ้นทาง ขึ้นทางฟ้าจั่งซั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่มีคนอยู่แม่นบ่คุณพ่อ เป็นแสงที่เราแนมเห็นจั่งซี้ แต่ว่าจริงจริงแล้วก็คือ
แม่น
บ่มีคนอยู่บ่มีคนไปส่องไฟอยู่หั้น
โอ้
เป็นแสงที่เกิดขึ้นเอง
เป็นแสงที่เกิดขึ้นเอง
ก็แปลกเนาะค่ะคุณพ่อ ก็ แปลกหลายเติบอยู่เดะค่ะ แสดงว่าของรักษาเพิ่นก็ดีคักอยู่เนาะค่ะ
ของ
เพิ่นอยู่หั้น
อยู่หั้นก็ว่ามันหลายเติบอยู่หั้นล่ะ
ค่ะ บัดนี้คุณพ่อฝันแนวนั้นนั้น ผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้บอกหยังอีกบ่
เพิ่นก็ได้บอกอยู่ ก็ได้บอกเป็นเลขเป็นเบอร์มาแต่มันก็ บ่ชัดเนาะ
เพิ่นบอกตัวใดคะ
เพิ่นก็บอกว่า มีเกวียนอยู่6ลำ
อืม
มีเกียนอยู่หกลำ
เออ กับงัวคู่หนึ่งเพิ่นว่าซั้น
งัวคู่หนึ่ง
ค่ะ
ให้แปลเอาเด้อเพิ่นว่า
เกวียนหกลำ งัวคู่หนึ่ง
อืม
ให้คุณพ่อแปล คุณพ่อสิแปลเป็นตัวใดคะ
แปลก็จัก ว่า6เนาะ
ค่ะหกลำเนาะเกียน
เกวียนหกเนาะ
เออ
หกลำ
งัวคู่หนึ่ง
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 ก็เป็นสองตัวเดะ งัวคู่หนึ่ง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อมักจังไดบัดแปลตัวใด
ก็แปลใส่62นี่ล่ะ
ค่ะ แปลใส่หก
62
62 64ไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ
62 64
6264
งัวมันก็สองตัวก็เป็นสองเนาะ
เออ เอองัวตัวหนึ่งก็มี
เกวียนก็หกลำ
สี่ขา
อ๋อ
งัวตัวหนึ่งก็มี
ค่ะ
งัวตัวหนึ่งก็มีสี่ขา
สี่
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อ เพิ่นก็แปลตามความฝัน แปลตามความเข้าใจของเพิ่นค่ะ ท่านผู้ชมสิแปลไปจั่งใดก็เม้นบอกแอดนำแหน่ค่ะ ว่าท่านผู้ชมนี่แปลได้ตัวใดแหน่ แต่ว่าความฝันของคุณพ่อเพิ่นก็แปลได้6264ค่ะ ฝันความฝันของคุณพ่อนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ฝันเท่านี้บ่
ครับ
62 64
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นความฝันของเพิ่นก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้เลขเด็ดเลขดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเขาเอาเกียนมาให้เพิ่นหกลำงัวคู่หนึ่งค่ะ เลขของคุณพ่อเพิ่นกะแปลเนาะค่ะ เพิ่นแปลเกียนหกงัวสองเพิ่นแปลได้สองขุมเนาะค่ะ เพิ่นแปลของเพิ่น64เพิ่นก็แปลเกียนหกงัวสี่ขาเพิ่นว่าค่ะ กับซอยแปลนี่เด้อค่ะ ว่ามันสิเป็นเลขใดตัวใดมิ่นเขามาบอกป้าบนคนอีสานนำแน่ค่ะ คุณพ่อนั่นเพิ่นแปลเกียนหกงัวคู่หนึ่งเขาเอามาให้กับเกียนหกลำเพิ่นก็เอา62เกียนหกงัวสองตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เอา62บาดนี้เพิ่นก็เอา64เพิ่นว่างัวสี่ขาเกียนหกคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าแปลได้จังไรก็มิ่นเขามาบอกป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ วันที่16กันยายนพ.ศ. 2566อย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สุขๆมันๆลำๆด้วยๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ